ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ายันแม็คโคด่วนครับ วันนี้เรามาแก้ปัญหาน้ำครับ นี่น้ำมันมาแล้วเนี่ย ว่าห้วยเสนงเปิดมาแรงแล้วครับ ก็ปิดกั้น น้ำไม่ให้เข้านาครับ ถ้าเข้านี่เรียบร้อยเลย เสียหายหมดเลย เริ่มจากตัวไหน เดี๋ยว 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 เริ่มปิดแล้ว กดเลย ประมาณนี้แหละ ไล่ไปนู่นเลย ลองกั้นดูว่าประมาณนี้ ถ้ามันอยู่ได้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ขออย่าฝนตกมาอีกเลย ถ้าตกมาอีกแรงๆ นี่ รับรองไม่รอดครับ จมแน่นอน ทางคลองนี่ก็เถาวัลย์เยอะครับ ไส้เดือนนี่ก็ใหญ่อยู่นะ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นครับ ตอนนี้ระดับน้ำกับนาฝั่งนี้ แล้วก็กับลำห้วยฝั่งนี้นี่สูงกว่ากันเมตรหนึ่งแล้วนะ เพราะน้ำอะสูงกว่านาประมาณเมตรหนึ่งแล้ว ก็เลยต้องขุดกั้นเผื่อ เดี๋ยว ถ้ามันกั้น ถ้ามันไม่เพิ่มสูงกว่านี้อีกก็ถือว่าปลอดภัยนะ ถ้ามันสูงกว่านี้อีกสัก 20 เซนหรือ 30 เซนนี่ก็สูสี ขออย่าให้มันฝนตกอีก ถ้าตกอีกนี่เรียบร้อย ไม่เหลือ แต่เขาว่าแถวนี้นี่ ส่วนฝั่งนี้นี่ไม่ท่วมนะ ทุกปี แต่น้ำจะไหลลงฝั่งต่ำฝั่งนั้นแหละ แถวนั้นแหละ ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า <laughs> ถ้าฝนไม่ตกมาหนักนี่ ด้านบนนี่ก็น่าจะเอาอยู่นะ แต่ถ้ามาจากข้างบนนั้นเยอะก็ช่วยไม่ได้ครับ สุดความสามารถ แต่มานี่ข้าวกำลังจะออกรวงเลย ถ้ามานี่เสียหายหมดเลย ถ้าข้าวกำลังเริ่มแตกกอนี่ท่วมก็ไม่เป็นไรนะ แต่นี่มันเริ่มออกรวงเป็นบางนี่แล้ว มันก็เสียยับเลยแหละ ไม่มีเหลือ ลงทุนขนาดนี้แล้วก็ไม่รอดอีกก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ